เป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเรา โดยมีการจัดตั้งวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ช่วยในการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ สอง เพื่อลดปัญหาการใช้พลังงานไฟฟ้าในการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ของนักเรียน และส่งเสริมการออกกำลังกายของคณะครูและนักเรียน สาม เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการใช้พลังงานไฟฟ้าและการออกกำลังกาย สี่ เพื่อให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนรูปพลังงานไฟฟ้า พลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยตนเอง ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายบริหารโรงเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และนักเรียนแกนนำอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เป็นอย่างดียิ่ง บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านสมศักดิ์ เลิศรัตนพันธ์ ประธานในพิธี ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดกิจกรรมจักรยานปั่นปั่นไฟปั่นใจให้โลก
จักรยานปั่นไฟ ปั่นใจให้โลก การใช้พลังงานไฟฟ้าของโรงเรียนมีแนวโน้มสูงขึ้น ถึงเวลาแล้วที่เราควรหันมาให้ความสำคัญในการอนุรักษ์พลังงาน โดยเริ่มต้นที่ตัวเราเอง ขอขอบคุณท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลาย ทั้งขอขอบคุณคณะครูนักเรียน นักเรียนแกนนำโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเรา ที่มีความตั้งใจในส่วนของการอนุรักษ์พลังงาน และคิดหาวิธีประหยัดการใช้พลังงานไฟฟ้าของโรงเรียน สืบเนื่องจากโรงเรียนสรรพวิทยาคมมีการใช้กระแสไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก คิดเป็นค่าใช้จ่ายสูงถึงเกือบ สองแสน บาทต่อเดือนต่อเดือน เพราะนั้นในหนึ่งปีการศึกษาจึงมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ส่วนหนึ่งคือการใช้ไฟฟ้าในการชาร์จแบตเตอรี่ของเครื่องใช้ไฟฟ้า อาทิเช่น แบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่ของเครื่องใช้โน้ตบุ๊ก และอื่นๆ ดังนั้นนักเรียนแกนนำและคุณครูได้ร่วมกันคิดประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยในการประหยัดพลังงาน โดยการใช้จักรยานและแบตเตอรี่ที่สำรองเพื่อเปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ขอให้อำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดอภิบาลรักษาให้ผู้เกี่ยวข้องในกิจกรรมนี้ และประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญมีพละกำลังเข้มแข็งสั่นแล้วปั่นใช่ไหมอ่า
อ้าวปรบมือหน่อย
อ่าปั่น
ปั่นไม่ได้
ไฟฟ้าขึ้นไหมขึ้นครับ อ๋อ นักเรียนสาธิต นักเรียนอธิบาย
อธิบายหน่อย อธิบายหน่อย present หน่อย
แต่แบตเตอรี่นี้มันมีความจำกัดแค่แรงดันแค่ สิบสองโวลต์ เราก็เลยแปลง
ครับ
ต้องต้องปั่นไปตลอดเพื่อให้กระแสไฟฟ้าเต็มในแบตเตอรี่
เอ๊ะสองร้อยยี่สิบ หมายถึงระยะสั้นๆ นี่ก็ได้พลังงาน
ก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ
ออกกำลัง
วันนี้เธอไปรดน้ำรัดงูเลย
ช้าช้าช้าเดี๋ยวมันจะ overload
ทีวีกับที่เดียวกันนั่นแหละค่ะพรุ่งนี้ เช้าแล้วก็บ่าย หรือว่าอยากจะไปรับ
เช้าประมาณกี่โมงคะ
เช้า
เนี่ย
นี่ค่ะไฟจะแดงตลอดเวลา
ครับ
ถ้าเราไม่ปั่นก็จะ
ไฟแดงไหนชี้ด้วย
ตรงนี้ค่ะ
อ่านี่ชี้นี่ไฟแดงนี่อ่า
อันนี้
ค่ะ
ไฟเข้าแล้วนี่
นั่นคือไฟเข้าแล้ว
เนี่ยเข้าเลย
เป็นแบตจะวิ่ง
อ่ะโอเค thank you
ขอบคุณค่ะ นักเรียนถ่ายรูปนิดนึงค่ะ
โอ้